สวัสดีครับพี่น้อง มาขึ้นมะขามครับพี่น้อง ขึ้นครับมะขามดกครับพี่น้องเอ้ย ต้นเก่านะครับ โอ้พี่น้อง ครับ ดกคักอีหลีพี่น้อง ขึ้นส่งไปให้ ลูกชาย ลูกสาวยุ่งเทพครับ มาอยากผสมมาทันพี่น้อง โควิดทางผลหากินยาก ทางกรุงเทพทางชลบุรีครับ ครับ ย้อนแสงพี่น้อง ขึ้นเองท่ายเองนะพี่น้องคลิปก็ได้ นี่นะครับนี่ ต้นนี้มันผสมก็รอพี่น้องพ่อกินอยู่ครับ นี่ครับ ตกคักครับพี่น้อง ครับ นะครับบักขามพี่น้อง บักขามครับ นะครับ นี่บักขามพี่น้อง เฮ็ดคลิปผู้เดียวก็ยังซี่ละพี่น้อง ลำบาก เฮ็ดเองถ่ายเองครับ มีผู้ ถ่ายกล้องให้ใครอยู่พี่น้อง เป็นตากล้องให้ ที่ใครอยู่ครับนี่มีคนมีผู้เป็นตากล้องให้ ครับ ทุ่งต้นขามพี่เด้อพี่น้อง บ่สูงปานใดดอกครับ จักสิบเมตรนี่แหละพี่น้อง โอ้ฟังเสียง มะขามตกลงน้ำเลยพี่น้องนี่ จวมหลด ดกครับพี่น้อง นะครับ แต่บักขามนะครับ นะครับ